หวัดดีเสียรวย หน้าหนาวอย่างนี้ต้องจับอาบน้ำ <laughs> โอเคครับวันนี้ก็จะจับน้องรวยอาบน้ำนะครับทุกคน นี่นะฮะบรรยากาศช่วงเช้าหนาวมากเลยนะครับนี่นะฮะ ก็น้องรวยไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันนะฮะเป็นอาทิตย์นะครับ แต่ว่าแดดก็ออกแล้วกะว่าจะอาบเสร็จแล้วก็ให้น้องรวยอาบแดดนะครับ นี่นะฮะเตรียมนะฮะน้องรวยเตรียมแล้วนะครับทุกคน ดูปากนะครับสกปรกมากเลยนะฮะ ตาก็ เริ่มปิดแล้วนะครับดูนะฮะ นี่เปิดตาหน่อย ดูตาหน่อยครับ <laughs> โอเคครับ อาบน้ำอาบน้ำ อู้ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกโอ้ ไอ้อ้วน มานี่อาบน้ำก่อน ขนยาวมากเลยนะครับ อาบให้สวยๆ ขี้เกียจมากเลยนะครับ ขนาดกินข้าวมันยังนอนกินนะครับ เป็นหมูที่ขี้เกียจออกกำลังกายนะครับ ใช่ไหมลูก เดี๋ยวใส่สบู่กันลูก นี่นะครับ อุ้ย หมูเทวดานะครับ ดับอีกแล้วดับอีกแล้ว ไป อาบเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ จะเช็ดตัวนะครับ ไปเช็ดตัวก่อนลูก ไปไหนอะ อ้วน โดนโชว์เลย ไอหมูอ้วนยังไม่ได้เช็ดตัวเลยลูก เกลียดมากเลยนะครับดูฮะ อาบเสร็จแล้วก็ไปเลย ไอหมู ขนาดยังไม่ได้เช็ดตัวแล้วเนี่ย ฮะ โอ้ เดี๋ยวนี้จับไม่ได้หรอครับฮะพ่อรูปหล่อ อย่างนี้จับนิดหน่อยเนี่ยไปละ ไม่สนใจพ่อมันละ ไม่เช็ดละเนาะ อาบแดดเนาะ โอเคไหมครับ ลืมตามาคุยกันก่อนฮัลโหล ตาปิดหมดแล้วน่ะ ไหนขอดูหน่อย โอ้ <laughs>